ของภาคการเมืองหรือว่านักการเมืองเอง อย่างชั้นกรรมาธิการอย่างคุณนิกรนะคะมองเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังไง แล้วกับคนที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสจากกฎหมายนิรโทษกรรมกลุ่มนี้เราจะทำยังไงได้บ้างอะคะ
คือเราทบทวนกันนิดหนึ่งว่าในรายงานเนี่ยนะครับ ชุดที่แล้วเนี่ย เราคุยเรื่องนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่เราเอาฐานความผิดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งศูนย์มาเอาบรรจุไว้เพื่อการพิจารณา รวมๆกันเนี่ยนะครับก็เอามาจากคุณบุญสุขนั่นแหละเพราะว่าคุณบุญสุขเสนอมาหลายหลายมาตราก็เลยจะจะขยับออกไปก็ก็กระไรอยู่ก็เลยเอามารวมเอามารวมกันเรียงไว้ก่อนแล้วก็ตอนสรุปเนี่ยเราจะเห็นชัดว่า สถานการณ์เป็นยังไงตอนสรุปเนี่ย ในหนึ่งหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ทางกรรมาธิการเองยืนยันว่าคดีเหล่านี้นะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่เราทำเรื่องพวกนี้มายาวนานมาก หลายเป็นสิบฉบับเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยปรากฏว่าเคยรวมหนึ่งหนึ่งสองเลยแต่ว่าครั้งนี้ให้เอามาลองพิจารณาแล้วเรามีการมาร์กเอาไว้ว่ามีข้อเอ่อตั้งตั้งตั้งไว้ว่าสองสองของคดีนี้มีความอ่อนไหวมากนะครับเป็นคดีมีความอ่อนไหวแล้วก็
ค่ะ
ตอนนั้นเราไม่เรียกว่าเป็นคดีการเมืองมีความเห็นว่าเป็นคดีความมั่นคงเพราะว่ามันเป็นคดีที่ว่า พระมหากษัตริย์เกี่ยวเนื่องกับรัฐบวกกับความเป็นรัฐอยู่ก็เลย มีความเห็นตรงนี้พอพอรายงานนั้นเข้าเนี่ยกลายเป็นรายงานนั้นถูกตีตกเพราะว่าไอ้สองมาตราเนี่ยมันก็เห็นชัดว่าความเป็นไปได้ไม่มีแล้วก็การพิจารณาเมื่อวานนี้นะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานซืนวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
ก็วันพุธนะครับเมื่อวานซืนก็สรุปได้ชัดว่าร่างสองร่างที่เป็นคุณคุณสุขเนี่ยรวบรวมมาประชาชนส่วนหนึ่งแล้วก็ร่างตรงนั้นมีหนึ่งหนึ่งสองชัด
ค่ะ
แล้วก็อีกร่างหนึ่งของพรรคประชาชนเนี่ยเราพิจารณากันไปก่อนแล้วในการพิจารณาคราวนู้นในทั้งสองร่างเนี่ยในอนุเนี่ยเห็นแล้วนะครับไอ้ไม่ใช่ในกรรมาธิการศึกษาเห็นแล้วเคยพิจารณาแล้วแล้วก็ก็ เลยสรุปว่าสภาเนี่ยไม่รับสองร่างนี้ดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่าเรื่องนี้นะครับก็ก็ถ้าตามหลักการเนี่ยคงจะ คงจะไปลำบากเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะมีกรรมาธิการจากภาคของพรรคประชาชนมาโดยนั้นผมสรุปว่า มันจะเป็นหลักการว่าหลักการไม่ให้รวมนะครับพอไม่ให้รวมแล้วการจะเอาหนึ่งหนึ่งสองใส่เข้าไปคราวนั้นเนี่ยแค่เงาเงาหนึ่งหนึ่งสองก็ เอ่อเอ่อ รายงานถูกตีตกไปเลย
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเข้าเนี่ยสมมติบรรจุเนี่ยหนึ่งผ่านกรรมาธิการหรือเปล่าสองผ่านสภาหรือเปล่าหมายถึงสภาผู้แทนราษฎรนะครับจะผ่านไหมนะครับแล้วสามเนี่ยจะผ่านวุฒิหรือเปล่าผมมองว่ายากทั้งหมดดังนั้นเนี่ยจุดที่จะจะเรียกร้องคุณพูนสุขเองเนี่ยก็คือเราคุยเรื่องนี้กันมาหลายปีแล้วล่ะก็คือว่า
ค่ะค่ะ
กับเรารวมเนี่ยนะครับกับที่ผมเคยเสนอไว้แล้วคุณสุขจำได้ว่าเคยไปคุยกันเนี่ยว่า ยังจำได้ว่าผมบอกว่าขณะนี้มันมีปลาติดอยู่ในแอ่งสอง
อืม
เอ่ออยู่อยู่อยู่สองสองแบบนะครับเราก็ควรจะเอาสวิงหนึ่งก็คือว่าการนิรโทษเนี่ยเอาปลาส่วนใหญ่ออกไปก่อนแล้วก็หาทางไปช่วยเหลือตรงนั้นที่คุณผู้สุขนำเสนอขึ้นมาในสภาก็เป็นเยาวชนเป็นเด็กเยอะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
การเปิดมุมไปมุมนี้ไปช่วยเขา เอาไปผูกกันแล้วเขาจะไม่ได้เลยเนี่ย ต้องเลือกเอาว่าว่าควรจะเอาอย่างไงแล้วแล้วอีกนิดเดียวในในกลุ่มที่โดนคดีนั้นน่ะในคดีที่มีอยู่เขาจะโดนหนึ่งหนึ่งสอง แล้วมีคดีอื่นพ่วงยาวไปกรณีเดียวกันเนี่ยอีกสิบกว่าคดี
อืม ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยสิบกว่าคดีนั้นจะได้ยกออกไปก่อนเหลือหนึ่งสองหาทางกันว่าจะทำยังไงเรื่องเยาวชนบ้างเรื่อง
อืม
อืม
การขอพระราชทานอภัยโทษบ้างเนี่ย
อือฮึ
น่าจะดีกับ น้องๆเหล่านั้นที่ที่นำมาเสนอต่อสภาครับความเห็นผมเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะพอ
ค่ะ
พอเข้าใจค่ะ แล้วก็เห็นว่าสรุปในข้อสังเกตของตั้งแต่กรรมาธิการเนี่ย คดี หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีความมั่นคง อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างทางฝั่งนี้มองว่าเป็นคดีทางการเมือง แล้วก็เป็นเรื่องที่กลายเป็นความอ่อนไหว ถามคุณนิกรอีกสักคำถามเดียวค่ะ ไม่รบกวนเวลามาก มีสสฝั่งรัฐบาล ซึ่งก็โหวตให้สองร่างตกเนี่ยนะคะ พูดว่าที่ต้องโหวตให้ตก เพราะว่า สังคมยังไม่พร้อม คุณนิกรมองยังไง คำว่าสังคมยังไม่พร้อมนี่มันอธิบายอะไรได้บ้าง แล้วเมื่อไหร่จะพร้อม
คือมันมันเป็นประเด็นอย่างนี้ที่เขากลัวนี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยว่า
ค่ะ
ถ้าไม่รวมเนี่ยนะครับมันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่ในสภาที่เขามองเนี่ยนะครับว่าว่าสังคมยัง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 เอ่อมีลักษณะแบบนี้อยู่เป็นเป็นไปตามนั้นแหละก็คือว่าขนาดแค่เงาที่ผมบอกว่าอยู่ในรายงานของการศึกษาเนี่ย
อืม อืม
เอ่อ เอ่อรายงานถูกตีตกเลยขนาดเงานะไม่ได้มีไม่ได้เป็นร่างกฎหมายจริงๆนะแค่พูดถึงเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีปัญหายังมีความอ่อนไหวอยู่บ้างผมก็ตอนเป็นกรรมาธิการผมก็เขียนไว้ชัดตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ยังยังยังไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยไอ้ลักษณะความไม่พร้อมคือไม่พร้อมจริง
ค่ะ
ครับสรุปว่าไม่พร้อมจริงแล้วก็
ค่ะ
ถ้าใส่เข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่า ขณะนี้ที่เราต้องเลือกก็คือว่าได้ทั้งหมดตามที่ต้องการเพื่อจะเพื่อจะยืนยันหลักการและผมผมผมเข้าใจแต่ว่ามันจะกลายเป็นไม่ได้ทั้งหมดเลยเราจะเราจะเอาอย่างนั้นไหมเราจะแลกอย่างนั้นไหม
อืม อืม ค่ะ แต่ว่ามุ
สำหรับผมเนี่ย ทำได้เท่าไหร่ก็ก็เอาส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเพราะว่าการที่ปล่อยเอาไว้มันจะมีความขัดแย้งใหญ่ที่ใหญ่ความขัดแย้งใหม่ที่ใหญ่กว่าขึ้นมาอีก
ค่ะ ค่ะ
อ่า อาจจะมองคนละมุมกัน
อ่า ใช่ แต่ว่าอย่างคุณนิกรเองก็ยังมองเลยค่ะว่าถ้าเราผ่านกฎหมายนี้มันก็อาจจะกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ในมุมใหม่ไปอีก ในชั้นกรรมาธิการเราจะคุยเรื่องนี้กันยังไงอะคะเพราะว่ามันยังมีบางส่วนอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยคุณพูนสุขบอกว่าอย่างเช่น เรื่องของคนที่เข้าข่ายความผิดพรกฉุกเฉินเรื่องของพรบโรคติดต่อเหล่านี้อะค่ะการที่จะทำให้คนที่มีโอกาสเข้าถึงการนิรโทษกรรมได้มากขึ้น มันมีโอกาสไหมคะในชั้นกรรมาธิการนะคะ
คือเราสรุปมาแล้วผมผมอยู่ในในในอนุกรรมการเป็นประธานที่ศึกษา
ค่ะ
คดีแบบนี้คดีการเมืองที่ว่าเป็นหมื่นเลย แต่ในขณะที่คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นสักสองสามร้อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าเราจะกวาดส่วนใหญ่ออกไปก่อนเนี่ยที่ที่เป็นประเด็นเนี่ยกวาดออกไปให้หมดเลยยี่สิบปีแล้วก็ตรงนี้คนคนหนึ่งเนี่ยสมมติเขาโดนหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งคดีแต่เขามีคดีอื่นอีกสิบสองคดีบวกอยู่
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราเอาออกไปสิบสองเหลืออยู่หนึ่งแล้วไปหาทางกันอาจจะอย่างที่เรียนแล้วที่ในกรรมาธิการสรุปก็คือว่าการใช้วิธีอื่นการใช้มาตรายี่สิบเอ็ดในของพรบอัยการก็ดีหรือการใช้การขอพระราชทานอภัยโทษก็ดีเนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกที่มันเกิดขึ้นจริงได้แต่ถ้าเอาไปผูกกับหนึ่งหนึ่งสองไปรวมกับนี้โทษเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ผ่านทั้งหมด
ค่ะ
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 คือไม่ได้เลยสักคดีนึงก็ไม่ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พอเข้าใจภาพรวมของในมุมกรรมาธิการแล้วก็จริงๆก็ในมุมฝ่ายค้านด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณนิกรจำนงนะคะขออภัยฝ่ายรัฐบาลขอบคุณคุณนิกรจำนงนะคะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัส
สวัสดี